ก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในรายการสารานุกรมคนชอบหนังเหมือนเคยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอนิเมะ นะครับที่ คล้ายๆกับอนิเมะเรื่อง บูรณะมันวุ่นวายขายชาติเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คืออนิเมะ ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่นะครับ เรื่องที่ผมจะมารีวิววันนี้ ผมดูเรื่องนี้จาก หลังจากที่ดู บูรณะมันวุ่นวายขายชาติเลยแล้วกันนะครับ ก็ มีคนบอกว่ามันคล้ายกับ ยุทธศาสตร์กู้ชาตินะครับ ก็เลยลองไปดู บอกเลยว่าดูแบบมาราธอนนะครับ แล้วติดมากๆด้วยนะครับ เพราะจุดเด่นต่างจากเมะเรื่องขายชาติมากๆ เพราะว่าเขากู้ชาติครับ ใช่ครับเขากู้ชาติ โดยที่ตัวเรื่องเนี่ยไม่ได้ให้เรารู้สึกว่าพระเอกมันเก่งเกินไป รู้สึกว่าพระเอกเนี่ยมันจับต้องได้ง่าย มากๆ และให้เราได้รู้สึกว่าพระเอกคนนี้เนี่ยไม่ได้ฉลาดหลักแหลม แต่เป็นแค่คนธรรมดาที่มีความรู้ขั้นพื้นฐานในด้านการเมืองการปกครองแค่นั้นเองครับ ไม่ได้ทำให้พระเอก มีความเก่งกาจอะไรเลย แต่นำเสนอพระเอกในรูปแบบของคนธรรมดาซึ่งเป็นจุดแข็งที่ดึงดูด คนดูได้ดีมาก มันรู้สึกมีเสน่ห์ที่แปลกๆ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นคนธรรมดามานานมากๆนะครับ มีเสน่ห์มากๆ ในทุกตัวละคร มีมิติมากในทุกนิสัย ของทุกตัวละคร แม้ตัวละครไม่ได้เด่นมากแต่ทุกคนล้วนสำคัญ เรียกว่าใช้ทรัพยากรตัวละครได้คุ้มค่าจริงๆครับ แถมยังอิงการเมืองในโลกประวัติศาสตร์ของความเป็นจริง มาใช้ในเมะเรื่องนี้อีกด้วย ถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองกันเลยทีเดียว แต่ต่างจากเมะไขชาติเรื่องนี้เน้นการเมืองจ๋ามากๆ แต่แปลกที่บทสนทนาเนื้อเรื่องมันเข้มข้นจนชวนน่าติดตาม จนแบบเฮ้ยการเมืองจ๋าไม่น่าจะชวนน่าติดตามหรือเข้มข้นจนเราแบบติดได้ขนาดนี้นี่ จริงๆมันควรที่จะน่าเบื่อ นะครับ แต่กลายเป็นว่าติดงอมแงมไปซะได้แบบงงๆ แถมผมบอกเลยว่าไม่เคยอ่านมังงะนิยายเรื่องนี้เลย มาดูเมะแบบสดๆเลยนะครับ รู้สึกน่าจะตัดเยอะแน่ๆครับ ถ้าจำไม่ผิดจากการที่อ่านในพันทิปแล้วก็ไปจับนิยายมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เพิ่งมาจับนิยายหลังจากดูเสร็จนะ แต่ว่าตอนดูเมะเนี่ยไม่ได้ดูนิยายไม่ได้อ่านมังงะไม่ได้อ่านนิยายเลยนะครับ ก็น่าจะตัดเยอะแน่ๆแหละ แต่ผมไม่ได้ใส่ใจมากครับ ผมตกใจการวางโครงเรื่องมากกว่า ไม่คิดว่าเนื้อเรื่องจะลึกมากขนาดนี้ คือลึกจริงๆ ลึกซะจนแบบเฮ้ย คือมันซ่อนทั้งความ dark ทั้ง สะท้อนสังคม แถมยัง เสียดสีจิตใจผู้คนด้วยคือมัน เฮ้ยลึกนะลึกเอาเรื่องอยู่นะ แถมโครงเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยก็ดีด้วยครับคือดีมากๆยิ่งการเล่าที่ ไปที่มาในตอนที่26คือว้าวครับเนื้อเรื่องลึกมากจริงๆครับทำให้มันรู้สึกว่าน่าสนใจมากและน่าติดตามมากขึ้น ตัวเรื่องก็ไม่ได้เครียดเลยครับกลับรู้สึกผ่อนคลายด้วยซ้ำทั้งที่มันเป็นแนวการเมืองการเมืองจ๋าและเน้นจ๋าๆเลย คือมันน่าจะผ่อนมันน่าจะน่าเบื่อแต่กลับกลายเป็นว่า เฮ้ยมันผ่อนคลายมันน่าจะเครียดกลายเป็นว่าเฮ้ยรู้สึกดูแล้วสบาย ไม่ปวดหัว ก็งงว่ะเฮ้ยมันได้ยังไงวะ เขาทำให้เราผ่อนคลายได้ยังไงวะ ก็อยากให้มีซีซั่น2จังเลยนะครับทั้งอนิเมะขายชาติทั้งอนิเมะกู้ชาติคืออยากให้มีภาค2ทั้งคู่เลย คือจะเป็นอะไรที่ดีมากครับเพราะทั้ง2เรื่องถึงแม้จะเกี่ยวกับการเมืองกับการปกครองทั้งคู่ แต่ทั้งสองเรื่องนำเสนอออกมาได้เข้าใจง่ายมากๆและนำเสนอ มุมมองทางการเมืองที่ต่างกัน แล้วก็ยังนำเสนอแง่คิดแง่มุมที่ต่างกันด้วยนะครับสองเรื่องนี้จะแง่มุมมุมมองแง่คิดทั้งสองเรื่องนี้จะต่างกันออกไปนะครับ เรื่องกู้ชาติก็จะ มุมมองการเมืองอีกมุมมองนึง แง่คิดอีกแง่คิดนึงแง่มุมอีกแง่มุมนึงส่วนขายชาติก็จะเป็นอีกแง่นึงแง่สงครามมากกว่าการเมืองนะครับ แต่ก็มีข้อเสียของเรื่องกู้ชาติอยู่นะครับคือองค์ประกอบตัวละคร ครับ ใช่ครับคือ องค์ประกอบของตัวละครน่ะ คือบางตัว มันไม่มีความจำเป็นต้องเล่าหรือนำเสนออะไรเลยก็ได้ ยกตัวอย่างเลยก็เรื่องของทิงเจอร์ครับมันก็จำเป็นที่จะต้องเล่าและนำเสนอ แต่ มันดูแล้วรู้สึก อินไหมก็อินแหละอินดีแต่มันไม่ได้อินมากขนาดนั้นครับ แต่มันนำเสนอมากเกินไปจนทำให้รู้สึกว่าขาดเสน่ห์ไปหน่อยเท่านั้นเองครับทั้งที่มันไม่ต้องเล่าอะไรเยอะแยะมากมายจน พยายามดึงให้มันอินมันอินแล้วครับแต่ว่ามันดึงมากเกินไปจน อินมันขาดนะครับ อินมันขาดจนกลายเป็นรู้สึก มากไปว่ะมันล้นอ่ะ มันอิ่มไปครับแถมเนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยและบางส่วนเนี่ยก็กินเวลาในการเล่าเกินไปบ้าง เพราะถ้าเอาให้ พอดีพอดีเนี่ยอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยควรให้มันอยู่ที่24ตอนเหมาะๆจะดีกว่า มันเลยรู้สึกอิ่มจนจุกแล้วดันยัดเข้าไปอีกจนรู้สึกเลี่ยนในบางครั้งเท่านั้นเองครับแต่โดยรวมบอกเลยว่าเป็นอนิเมะอีกเรื่องที่ ฉีกแนวต่างโลกสุดๆไปเลยแถมยังมีฮาเลมให้ได้เชียร์อีกทั้ง ยัง ยังเป็นแนวแบบ คล้ายๆกับ มือถือต่างโลกนะครับ นะไม่ได้แค่ให้เราเชียร์ยังให้เราได้ลุ้นว่าใครจะเป็นเมียคนต่อไปนะครับแม้พระเอกจะมีเมียหลายคนได้ ก็ยังลุ้นได้นะครับ ว่าเมียจะมีกี่คนคนต่อไปจะเป็นใครถึงแม้ว่ามันจะกำหนดแล้วว่า8คนก็ตาม แล้วบอกตรงนี้เลยว่าตัวละครที่ผมชอบคือดยุคจอร์จคามาย จำชื่อได้เลยชอบมาก ที่เป็นสิงโตครับหัวเป็นสิงโต สิงตัว หัวเป็นสิงโตครับ แล้วก็กับ อีกคนนึงเป็นตัวละครที่ผมชอบครับนั่นคือแม่นางเอกครับ ในมังงะคือบึ้มบึ้มบึ้มเลยครับไอ้บึ้มบึ้มนี่ไม่ต้องบอกนะว่าบึ้มบึ้มคือลือเนี่ยคือลือคืออะไรนะผมไม่อยากจะพูดนะครับ ว่าไอ้บึ้มบึ้มคือลือน่ะคืออะไรนะครับ นะ แต่ว่าผมชอบแม่นางเอกเพราะว่าบึ้มบึ้มคือลือนี่แหละครับในมังงะแต่ว่าในอนิเมะนี่โดน nerf แบบ nerf หายไปเลยนะครับแต่ว่าก็ยังคงความสวย สวยหน้าตาสวยอยู่ดีนะครับเป็นราชินีคนก่อนนะ แล้วก็อีกคนนึงครับที่ผมชอบตัวละครตัวนี้นะครับนั่นคือตัวละครจูนะนะครับจูน่า นะครับ เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆบอกตรงๆเลยว่าหลงไหลมาก นะครับอยากได้ figure กันเลยทีเดียวนะแต่ไม่มี <laughs> นะครับเสียงเดียวไม่มีที่ผมชอบตัวละครจูน่าเนี่ยเพราะว่ามันหนึ่งเลยเขามีเสน่ห์ในแบบที่มีมิติและก็ยังมีความลึกลับอยู่นะครับ สองเลยคือนางสวย สวยมากนะครับก็อนิเมะก็โดน nerf ไปนิดนึงนะครับก็ไม่ได้ nerf เท่าราชินีครับราชินีคนก่อนนะ สรุปเลยครับเรื่องนี้เนี่ยผมให้ tier God ครับให้ SS บวกไปเลย ยอดเยี่ยมมากครับทั้งเนื้อเรื่องการดำเนินเรื่องถึงแม้จะช้าไปหน่อยแต่ ก็ทำได้ดี การวางเรื่องและมิติต่างๆของเรื่องเนี่ยทั้งหมดมันรู้สึกน่าติดตามและมีเสน่ห์มากๆถึงแม้ ด้านปลอมตัวของพระเอกจะระดับ ละครหลังข่าวช่องสีก็ตามนะฮะ ก็ไม่เป็นไรส่วนมังงะผมไปหาดูคร่าวๆเลยครับ แล้วลายเส้นอนิเมะกับมังงะเนี่ยคือตัวละครโดน nerf ไปเยอะอย่างที่บอกครับ nerf เยอะเยอะเลย ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่า nerf อะไรนะครับคือเรือครับมัน nerf คือเรือครับ แล้วบอกตรงเลยว่า คนที่ชอบแนวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าผมว่าแนวการเมืองเนี่ยแนวการเมืองฮาเลมต่างโลกเนี่ย ผมแนะนำเรื่องนี้ครับส่วนเรื่องแนวของ ทั้งกู้ชาติและขายชาติเนี่ยมันคนละแนวจริงๆนะ ผมพูดตรงว่าจริงๆมันคนละแนวจริง นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีความแฟนตาซีแฝงด้วยความโรแมนติกนะครับ ความโรแมนต์นะครับมันแฝงไปด้วยความโรแมนต์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ยังแฝงความเป็นวิทยาศาสตร์ไปในตัวนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับ ผมถึงบอกไงว่ามันต่างกันหลายอย่างเลยครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ มันต่างกันจริงๆอ่ะก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะแล้วนะครับมันต่างกันสรุปคือมันต่างกันอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่มันต่างกันครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ก็ ผมเองก็ดองอนิเมะไว้หลายเรื่องเหมือนกันโดยเฉพาะแกล้งนักรักนะรู้อย่างภาค3ครับยังไม่ได้ดูเลยครับยังดองไว้อยู่เลยรอครบ12ตอนในช่อง Muse Thailand นะครับ เมื่อไหร่ ผมจะถ้ามันครบ12ตอนเมื่อไหร่เนี่ยผมจะไล่ดู ตั้งแต่ภาคแรก เลยนะครับตั้งแต่ใน ภาคแรกมันอยู่ใน Bilibili ใช่ไหมก็ไม่อยากจะดูใน Bilibili เท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ผมจะไม่อยากดูใน Bilibili ก็เถอะแต่ว่า ก็ต้องดูนะครับเพราะว่าภาคหนึ่งมันอยู่กับ Bilibili ครับภาค2อยู่กับ Netflix ภาค3ก็ทั้ง Muse ทั้ง Bilibili นะครับ เพราะว่าผมที่ผมไม่อยากดู Bilibili เนี่ยเพราะว่า ซับไตเติลเขามีขอบ <coughs> เขาเรียกว่าอะไร background สีดำเวลาซับเนี่ยมันจะมีด้านหลังสีดำใช่ไหมผมไม่ค่อยชอบว่ะมันบังว่ะ นะครับมันมีขอบหลังสีดำอยู่ผมเลยเสพภาพไม่เต็มที่ ผมเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยคิดว่าจะดูแค่ภาคหนึ่งของ Bilibili ก็พอครับภาค2ก็ใน Netflix ภาค3ก็ YouTube แทนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเลยครับถ้าชอบคลิปนี้ ก็ เม้นๆกันไว้ไม่เม้นก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า Adios เจอกันครับ